พบกับคุณตัวเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาต่อกันในการฝึก Improvise ใน pentotonic Minor นะครับแล้วก็คีย์นี้จะเป็นคีย์ C pentotonic Minor เนาะเอามาดูเนาะ Root 6นะครับตำแหน่งที่อยู่ก็คือช่องนี้ครับ ก็จะมีโน้ตตัวโดนะครับมีแฟตนะครับ F โน้ตตัว G แล้วก็ B flat นะครับ ส่วนตัว C ตัวนี้นะครับเป็นโน้ตโทนิกเป็นโน้ตไอ division นะครับเป็น octave กันนะครับก็คือโน้ต unison นั่นเองนะครับทีนี้บรรทัดที่2ก็คือโน้ต C ตรงนี้ครับ นะครับ หรือว่าจะเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้พอได้แล้วนะครับเช่นเคยนะครับเราก็ต้องมาฝึกกับ metronome นะครับสูตรที่2เรานะครับ ตัวไล่มานะครับ metronome สัก85นะครับไล่มาเป็นตัวดำก่อนก็ได้นะครับ เช็คโน้ตนะครับ ว่าเล่นถูกทุกเสียงไหม3ไป แล้วก็มาเล่นตัวนี้ครับ เราไล่เป็น combination เชื่อมกันนะครับ เชื่อมกันนะครับ นะครับพอได้แล้วนะครับครูตัวบอกเช่นเคยนะครับสิ่งที่เราจะทำถัดไปก็คือหา backing track มาเล่นนะครับ ครูตัวได้ backing track ประมาณนี้ครับ one two three four แล้วก็มาเล่นข้างในครับ root 5ครับ ได้ครับ นะครับพอได้แล้วนะครับเราลองหา pattern คอร์ดนะครับหรือว่า fingering chart นะครับ เช่นครูตัวเล่น ครูตัวก็ได้แล้วนะครับอาจจะเล่นเฉพาะเบสก็ได้นะครับ ต่อไปครูตัวก็อัดครับ เต็มตัวนะครับ one two เอา one two three five ไป คุณตัวได้แล้วนะครับได้มาแล้ว แล้วก็ไล่มานะครับ เล่นเขาได้ นะครับมาตัวนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับพยายามฝึกหลายๆ pattern นะครับพยายามฝึกไล่หากันนะครับพยายามเชื่อมโน้ตนะครับโดยใช้จินตนาการโดยใช้จังหวะนะครับครูตัวบอกแล้วนะครับอย่าเพิ่งใช้โน้ตยากนะครับให้ใช้จังหวะนะครับควบคู่กันไปแล้วก็พยายามไล่หาโน้ตนะครับในสิ่งที่เราฝึกใน3 pattern นี้นะครับ สำหรับวันนี้ครูตัวก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับตัวอย่างนะครับทุกคนก็น่าจะได้ โน้ตฉบับนี้ครูตัวก็ลงให้นะครับใต้คลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ